สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูเอนะคะวันนี้เรามาพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะเด็กๆวิทยาศาสตร์ของเราเราก็จะเรียนรู้กับการสังเกตสำรวจสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรานะคะและก็นำมาทดลองนั่นเองและวันนี้ครูเอก็จะพาเด็กๆไปสังเกตสำรวจบนท้องฟ้ากันนั่นเองนะคะในเวลากลางคืนในเวลากลางคืนบนท้องฟ้าเด็กๆมีอะไรอยู่บนท้องฟ้าบ้างคะเด็กๆหนึ่งเลยอะไรเอ่ยเด็กๆพระจันทร์นะคะลูกและก็ดวงดาวนั่นเองนะคะอ้าวก่อนที่เราจะไปสำรวจบนท้องฟ้ากันเด็กๆมารู้จักกับดวงจันทร์กันก่อนนะคะว่าดวงจันทร์มีรูปร่างลักษณะอย่างไรพร้อมแล้วเด็กๆมาดูกันเลยวันนี้ครูเอจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับดวงจันทร์ของเรานั่นเองนะคะอ้าวเด็กๆดูเลยดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งไม่มีแสงในตัวเองนะคะลูกมีรูปร่างเป็นวงกลมนะคะต้องอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะเราจะมองเห็นดวงจันทร์ในลักษณะที่แตกต่างกันไปนั้นขึ้นอยู่กับอะไรเอ่ยเนื่องจากดวงจันทร์โคจรนะคะล้อมรอบโลกของเราที่เราอาศัยอยู่นั่นเองและด้านที่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์หันมาหาโลกเราก็จะเห็นดวงจันทร์เต็มดวงซึ่งเรา ซึ่งมนุษย์เราก็จะเรียกว่าเป็นข้างขึ้นนั่นเองเด็กๆก็จะมองเห็นพระจันทร์ในเวลากลางคืนนะเต็มดวงสว่างไปเลยเนื่องจากว่าพระจันทร์นะคะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์และหันหน้ามาหาโลกเรานั่นเองนะคะและส่วนด้านที่บางคืนเด็กมองไม่เห็นเลยนะคะลูกเด็กเด็กมองไม่เห็นพระจันทร์เลยมืดมิดไปหมดเลยเพราะว่า พระจันทร์หันด้านมืดมาหาโลกนั่นเองเราก็จะไม่มองเห็นพระจันทร์ในเวลากลางคืนนะคะและอีกอย่างหนึ่งเลยการที่เรามองเห็นดวงจันทร์ครึ่งดวงและก็เป็นพระจันทร์เสี้ยวเนื่องจากการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกของเรานะคะแตกต่างกันไปเลยเพราะว่าดวงจันทร์ก็จะหันส่วนโค้งของพระจันทร์ที่ได้รับแสงอาทิตย์มาหาโลกเราก็จะเห็นดวงจันทร์ แตกต่างกันไปถ้าดวงจันทร์ตั้งฉากกับโลกเราและได้รับแสงอาทิตย์เราก็จะเห็นดวงจันทร์เป็นครึ่งวงกลมและถ้าดวงจันทร์โคจรไปเรื่อยๆเราก็จะเห็น ดวงจันทร์เป็นเสี้ยวเล็กเสี้ยวใหญ่ตามการโคจรของดวงจันทร์นั่นเองนะคะอ่านี่คือการที่เรามองเห็นดวงจันทร์บนท้องฟ้าที่แตกต่างกันไปในแต่ละวันแต่ละ เวลานั่นเองนะคะอ้าวทีนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับดวงจันทร์กันไปแล้วทีนี้เราก็มาทำใบงานของเราในวิชาวิทยาศาสตร์เลยนะคะลูก วิทยาศาสตร์ของเราเล่มนี้เหลือสองหน้าสุดท้ายแล้วนะคะลูกอ่าเด็กๆเปิดไปเลยนะคะลูกสองหน้าสุดท้ายของเรานะคะลูกเป็นสองหน้าสุดท้ายหน้านี้เลยก็คือให้เด็กมาสำรวจอะไรเอ่ยดวงจันทร์บนท้องฟ้านั่นเองนะคะให้เด็กๆดูในใบงานเลยถามเด็กๆว่าท้องฟ้าคืนนี้เด็กๆเห็นมีดวงจันทร์หรือไม่นะคะถ้าเด็กเห็นมีดวงจันทร์เด็กเด็กๆก็ติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องที่มีดวงจันทร์และถ้าเด็กๆมองไม่เห็นดวงจันทร์เด็กก็ติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องที่ไม่มีดวงจันทร์นะคะแล้วก็ถามว่าฉันเห็นดวงจันทร์ลักษณะแบบใดก็คือถ้าเด็กเห็นดวงจันทร์เต็มดวงเด็กก็ใส่เครื่องหมายถูกช่องเต็มดวงแต่ถ้าเด็กเห็นดวงจันทร์เป็นเสี้ยวนะคะลูกกลมๆหรือว่าพระจันทร์เสี้ยวเด็กก็ใส่เครื่องหมายถูกในช่องพระจันทร์ไม่เต็มดวงนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งก็ให้อ่าที่เป็นพื้นสีดำบนท้องฟ้าให้เด็กๆตัดกระดาษสีเหลืองนะคะลูกเป็นรูปดวงจันทร์ถ้าเด็กเห็นดวงจันทร์เต็มดวงเด็กก็ตัดวงกลมสีเหลืองปะบน ใบงานของเราเลยบนท้องฟ้าเลยแต่ถ้าเด็กเห็นดวงจันทร์เป็นครึ่งวงกลมหรือพระจันทร์เสี้ยวเด็กก็ปะตัดกระดาษเป็นรูปร่างแบบนั้นเลยแล้วก็ปะบนท้องฟ้านะคะอ่าเสร็จแล้วเรามาดูหน้านี้ต่อไปเลยหน้านี้หน้าหน้าสุดท้ายของเราแล้วนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะที่สรุปการที่เราเรียนวิทยาศาสตร์มาทั้งเล่มเลยขั้นตอนในการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะลูกในการทดลองวิทยาศาสตร์ของเราให้เด็กใส่หมายเลขหนึ่งถึงห้าในช่องสี่เหลี่ยมตามลำดับขั้นตอนในวิชาวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนเรียนมานะคะลูกอ่ายกตัวอย่างอย่างอันนี้เลยนะคะลูกเป็นการเปรียบเทียบระหว่างหุ่นยนต์กับลูกบอลนะคะว่าอะไรมีน้ำหนักหนักและเบากว่ากันนะคะขั้นตอนแรกก็คือการตั้งคำถามที่เราเรียนมาเด็กต้องใส่หมายเลขหนึ่งนะคะในช่องคำว่าตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เราสงสัยนะคะแล้วก็สองก็เป็นการคาดคะเนเหมือนที่ครูเอกเคยให้เด็กๆคาดคะเนก่อนการทดลองว่าน่าจะเป็นนะคะสิ่งที่น่าจะเป็นเราเรียกว่าคาดคะเนเด็กก็ใส่หมายเลขสองลงไปนะคะแล้วก็มาสามใส่หมายเลขสามก็คือการรวบรวมข้อมูลและก็คือการนำมาทดลองนั่นเองเรียกว่าการรวบรวมข้อมูลนะคะและก็สี่วิเคราะห์ข้อมูลว่าอะไรหนักอะไรเบาฝ่ากันนั่นเองและก็ห้าจบด้วยการสรุปผลนั่นเองนะคะนี่คือขั้นตอนในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ของเรานะคะเอาละค่ะเราก็จบวิทยาศาสตร์ของเราทั้งเล่มแล้วนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันพฤหัสครูเอกก็จะสอนอวิชาสิ่งต่างๆรอบตัวเราแทนวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ